สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ PSU ที่ไม่ใช่ม.สงขลานะครับ และตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ Test Run เครื่องจักรภายในโรงงานของ PSU นะครับ ด้านหลังของผมก็คือไลน์ผลิต Box Robot Palletizer นะครับ หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อที่เรียกว่าหุ่นยนต์จัดเรียงกล่องบนพาเลทนะครับ และขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการ Test Run เพื่อเตรียมพร้อมก่อนที่จะให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาตรวจรับเครื่องจักรที่โรงงานของเรานะครับ ระบบนี้ถูกออกแบบให้เป็นระบบอัตโนมัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งความเร็ว ความแม่นยำ และความปลอดภัยนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่จุด Infeed นะครับ โดยที่เราจะใช้เป็น Roller Drive Conveyor นะครับ ที่จะช่วยรักษาสภาพกล่องไม่ให้บุบหรือเสียหายระหว่างการลำเลียง พร้อมระบบ Barcode Reader ของ Keyence นะครับ ที่จะทำงานร่วมกับตัว Wheel Sorter ที่จะเป็นตัวคัดแยกกล่องเพื่อให้เข้าลายได้อย่างถูกต้องนะครับ กล่องที่ถูกคัดแยกแล้วจะถูกจัดเรียงโดย robot นะครับ โดยที่ robot ของเราเนี่ยจะใช้เป็นของ ABB รุ่น IRB หกหกศูนย์ รุ่นนี้จะรองรับ payload ได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ทำงานร่วมกับ Gripper ที่ออกแบบโดยทีม PSU นะครับ สามารถหยิบกล่องได้หลากหลายขนาด ความเร็วในการจัดเรียงของ robot หนึ่งตัวนะครับ จะทำงานอยู่ที่ สิบสอง กล่องต่อนาที ซึ่ง สอง ตัวรวมกันเนี่ยจะทำงานได้สูงสุด ยี่สิบสี่ กล่องต่อนาทีเลยนะครับ ทำงานได้อย่างแม่นยำตาม pattern ที่กำหนด ลดความคลาดเคลื่อน และป้องกันการหลุดหรือร่วงของสินค้าได้อย่างมั่นใจเลยนะครับ เมื่อเรียงกล่องครบ พาเลทจะถูกส่งต่อไปยังเครื่องพันฟิล์ม ซึ่งนอกจากที่จะพันฟิล์มรอบๆ ด้านข้างแล้วเนี่ย เรายังจะมี top sheet ที่จะพันด้านบนอีกด้วยนะครับ โดยสามารถรองรับได้ถึง สามสิบ พาเลทต่อชั่วโมง และยังมีในส่วนของการพิมพ์สติกเกอร์แปะบนพาเลทโดยใช้เครื่อง Print and Apply มีการดึงข้อมูลมาจาก PLC และระบบ SAP เราควบคุมระบบทั้งหมดด้วย PLC ผ่านหน้าจอ HMI ที่ใช้งานง่ายอีกด้วยนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเรามีรั้วและเซ็นเซอร์รอบระบบ หากมีการล้ำเข้าเขตอันตราย เครื่องจะหยุดอัตโนมัติทันทีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ทั้งหมดนี่คือระบบ Box Robot Palletizer ที่เราทดสอบกันอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจก่อนที่เราจะส่งมอบจริงให้กับลูกค้านะครับ หากท่านใดสนใจระบบอัตโนมัติที่ทั้งเร็ว แม่นยำ และปลอดภัย สามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย